สวัสดีครับ พบกับผมมะจาก maart Studio วันนี้ผมจะพามาดูจุดเริ่มต้นของรายการเที่ยวด้วย วาดด้วย EP 0 ผมได้ถ่ายคลิปนี้ไว้ประมาณน่าจะปีที่แล้ว เลยอยากนำมาให้ชมกัน ผมไปวาดรูปวิวทะเลที่บางสะเหร่จังหวัดชลบุรีครับ เราไปชมกันเลยครับ วันนี้สิ่งที่เราจะเอาไปคือพู่กันนะครับ ครั้งนี้เราเตรียมพู่กันไปทั้งหมด 4 เบอร์นะครับ ก็คือเบอร์ใหญ่สุด เบอร์เล็ก แล้วก็เบอร์กลาง 2 เบอร์นะครับ เพราะว่าเราวาดรูปไม่ใหญ่มากครับ รูปเล็กครับ สิ่งที่จะเตรียมไปอีกอย่างนึงก็คือจานสีที่ทำไว้สำหรับสีอะคริลิกนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยรู้ว่ามันเป็นยังไงลองไปดูคลิปเก่าผมนะครับ การทำจานสีสำหรับสีอะคริลิกที่ไม่แห้งอยู่ได้ 3-4 วันเลยนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ไม่เคยออกมาวาด เคยวาดข้างนอกครั้งหนึ่งที่รีสอร์ท อันนี้วาดทะเลครั้งแรกตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนี่ไม่ได้ออกมาวาดนานมากเลยครับ ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นเหรอ
กลัวคนมามุงดูแล้วเขิน
<laughs> ไม่มีคนเลยหาดนี้เขามาดูพี่หล่อเปล่า
ตอนนี้ผมก็เริ่มลงสีท้องฟ้าจากระยะไกลๆก่อนนะครับ และผมก็เริ่มทำก้อนเมฆแล้ว ผมลงสีรองพื้นไป2รอบแล้วสีฟ้าที่ไกลๆให้สีมันเริ่มหนาขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มทำก้อนเมฆจากระยะไกลๆก่อน ตอนนี้บรรยากาศวิวนี้กำลังชิลมากเลยนะครับ แล้วก็แดดยังไม่แรงมาก แต่เดี๋ยวผมต้องเร่งมือนิดนึงเพราะว่าช่วงเย็นๆนี้แสงแดดจะเปลี่ยนเร็วมาก ตอนนี้ผมก็เริ่มลงทะเลเป็นรองพื้นสีทะเลก่อนนะครับ สีน้ำทะเล แล้วก็ผมรอให้แห้ง แล้วผมก็ไปเก็บรายละเอียดของก้อนเมฆ พอมันแห้งผมก็ซ้ำอีกรอบ เก็บรายละเอียด ค่อยๆเก็บแบบบางๆขึ้นมา มันก็จะเริ่มเป็นมิติของก้อนเมฆมากยิ่งขึ้นครับ มันจะมีวิวเป็นตึกของจังหวัดชลบุรีแบบเป็นตัวเมืองที่อยู่ในระยะไกลๆ ผมก็เริ่มเก็บรายละเอียดจากตรงนั้นนะครับ มาก่อน แล้วค่อยมาลงทะเลในระยะใกล้ๆตัวเมืองมันจะเป็นแบบตึกที่เห็นเด่นชัดมาก แต่ว่ามันจะไม่ได้ชัดแบบสีสดมากครับ เพราะว่าถ้าสดมากมันจะระยะมันจะดูเหมือนอยู่ใกล้ เราต้องแบบเปลี่ยนสีให้มันจางๆหน่อย มันจะอยู่ไกลๆ เป็นแบบมองแล้วดูเหมือนอยู่ไกลๆครับ หรือถ้าอยากให้มันดูแบบไกลมากขึ้น ก็รอให้มันแห้ง พวกตึกเราก็แบบใช้สีของท้องฟ้ามาแบบทาแบบบางๆ มันก็จะดูเหมือนแบบตึกมันจะดูแบบเบลอๆไม่ชัด ก็ดูทำให้แบบระยะของตึกดูไกลออกไปครับ อยู่ห่างออกไปอีกครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงทะเลตรงที่ระยะข้างหน้าเข้ามาใกล้แล้วครับ ผมจะลงเป็นสีเข้มๆก่อนนะครับ แล้วค่อยไล่สีอ่อนขึ้นมาทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงพื้นทรายตรงที่อยู่บนชายหาดนะครับ นี้น้องเจสไปด้วย น้องเจสเขาวาด abstract นะครับ ถ้าอยากชมผลงานน้องเจสก็เข้าไปชมได้ที่ OpenSea นะครับ
สวัสดีค่ะเจสนะคะ นี่ก็เป็นงาน Physical Art ครั้งแรกของเจสเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานวาดนอกสถานที่ด้วย ก็เป็นการที่เจสอะได้ express ความรู้สึกตัวเองออกมาว่าตอนที่อยู่ที่ทะเลรู้สึกยังไง ซึ่งมันก็ต่างจากตอนที่วาดใน iPad เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะลบได้เลย ตอนที่แบบสาดสีนี่ก็ลุ้นมากๆเลย แต่ว่ามันก็เป็นอีก feel หนึ่งที่ real แล้วก็สนุกมากๆค่ะ ยังไงก็ขอฝาก NFT Collection ที่ชื่อว่า This Emotion ด้วยนะคะ อยู่ใน OpenSea Chain Polygon ค่ะ
ตอนนี้ผมก็เริ่มเก็บรายละเอียดของตัวคลื่นนะครับ ก็จะเป็นคลื่นที่เข้ามากระทบกับฝั่ง คือเวลาเราวาด landscape เราก็สามารถ make สิ่งต่างๆขึ้นมาได้ด้วยนะครับ เพราะว่าแสงแดดและพวกสิ่งแวดล้อมข้างๆมันอาจจะเปลี่ยนไปเราต้องจดจำไว้แล้วก็แบบเขียนมันขึ้นมาได้ make มันขึ้นมาได้ จะขอแนะนำว่าถ้าเกิดจะมาวาดรูป landscape นอกสถานที่น่าจะฝึกวาดรูปต้นไม้วาดรูปสิ่งของต่างๆ ให้แบบคล่องมือประมาณนึงนะครับ เพราะว่าเราจะได้แบบเอามาตกแต่งเติมได้ในสถานการณ์จริงมันก็จะเร็วมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเขียนต้นไม้ต้นมะพร้าวเขียนพวกพื้นดินพวกทะเลพวกโขดหินต่างๆถ้าเราฝึกเขียนมาก่อนแล้วเนี่ยเวลาเรามาวาดจากของจริงเนี่ยมันจะเร็วขึ้นเพราะว่าเราจะเมคมันขึ้นมาได้แล้วเราก็ดูแสงสีจากของจริงประกอบมันก็จะทำให้แบบสมจริงในบรรยากาศตรงนั้นมากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มเก็บรายละเอียดบนทรายหาดนะครับทรายหาดนี้ก็จะมีแบบเศษไม้เศษกากมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยจะมีเศษต่างๆบางทีเศษต่างๆที่มันไม่สวยนี่ผมก็ตัดออกเลยครับบางทีมันมีขยะหรือมีเศษไม้ที่วางแล้วมันไม่สวยเราสามารถตัดออกมาได้เปลี่ยนมันได้หรือว่าโขดหินต่างๆที่มันดูรกมากเกินไปเราสามารถย้ายมันได้นะครับหรือว่าตัดมันออกเลย จริงๆในตอนที่ผมเขียนรูปนี้ก็จะมีเรือขับผ่านไปผ่านมาหรือว่าจะมีคนมาเดินถ่ายรูปนะครับ เราก็สามารถตัดออกได้หรือเราจะเพิ่มเติมได้ครับหรือว่าจะเพิ่มเติมอะไรที่เราคิดว่ามันสวยงามเข้าไปได้ก็การวาดรูป landscape มันก็จะมีความสนุกตรงนี้ด้วยครับแล้วก็เพลินกับบรรยากาศรอบข้างเรียนรู้เรื่องของแสงด้วยแสงแดดมันเปลี่ยนแล้วสีเปลี่ยนเป็นยังไงก็จะทำให้เราได้เรียนรู้แสงจากธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ วันนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราไปวาดรูปที่ริมทะเลมานะครับ วาดในเวลาอันสั้นเลยนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมวาดรูปเร็วขึ้นนะครับ ผมวาด ไม่นานมากนะครับรูปนี้ ออกไปวาดตอนประมาณ4 โมงเย็นอะไรอย่างนี้ก็ชั่วโมงกว่าๆก็วาดเสร็จแล้วนะครับ เพราะรูปนี้ไม่ใหญ่มาก ขนาดประมาณ 30x40 นะครับ วันนี้ความรู้สึกก็ชิลมากครับ รู้สึกว่าไม่มีคนเลย แล้วก็ตอนแรกกังวลว่าคนจะมารุมดูเขิน แล้วก็แต่ว่าวันนี้คนไม่มีเลยคนน้อยแล้วก็วาดชิลเพลินอากาศไม่ร้อนด้วยนะครับแล้วก็ เพลินมากแต่ว่านิดนึงก็คือว่าแสงแดดเปลี่ยนเร็วนะครับใครจะวาดรูป landscape แนะนำว่า กลางวันจะดีกว่านะครับเพราะแสงจะค่อนข้างที่จะคงที่เพราะถ้าช่วงเย็นเนี่ยแสงจะเปลี่ยนเร็วนิดนึงนะครับอาจจะสีเปลี่ยนไปจากที่เราวาดเพราะว่าเวลาตอนเย็นแสงก็จะเป็นสีส้มๆหน่อยนะครับสีอาจจะไม่เหมือนกับที่เราวาดเราอาจจะ make สีได้ยากขึ้นนะครับก็ขอแนะนำว่าน่าจะเป็นตอนกลางวันจะดีกว่านะครับตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยอากาศดีๆนะครับผมก็ใช้เทคนิควาดแบบค่อยๆทับไปเรื่อยๆวาดแบบชิลๆนะครับจากเข้มไปหาอ่อนแล้วก็อ่อนไปหาเข้มสลับกันเลยนะครับสีคลิกวาดได้2แบบเลยนะครับถ้าใครสนใจอยากได้ก็บอกได้นะครับ inbox เข้ามาส่วนตัวได้นะครับหรืออยากมาเรียนวาดรูปด้วยกันนี้ก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิป สอนวาดรูป landscape ง่ายๆใช้แค่ประมาณ5สีเท่านั้นเอง เบื้องต้นนะครับเรียนแล้วอารมณ์ดีเพลิดเพลินมีวินัยใฝ่คุณธรรมครับ <laughs> ก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชมในวันนี้ที่ไปวาดมาตรงนี้คือที่ชายหาดบางสะเหร่นะครับ สงบเงียบสวยงามนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมไปวาดรูปที่ไหนไปวาดรูปอะไรก็ยังไงเขียนคอมเมนต์ที่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปครับว่าจะไปที่ไหนหรือจะมีอะไรมาแบ่งปันนะครับขอบคุณมากครับ